ากด้วยนะคะ แม่แม่จ๋าฝากหนุ่มน้อยราชันนะคะ เย้ขอบคุณค่ะแม่ติ๋มดีใจมากๆเลย ในที่สุดหนูก็ได้ปิดร้านแล้วกราบขอบพระคุณคุณแม่ติ๋มมากๆเลยนะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตจัดผลไม้ขึ้นก่อนนะคะแม่ติ๋มค่ะ ขอให้แม่ติ๋มและครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยรวยธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะคุณแม่ค่ะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตเรียกพ่อควานก่อน <laughs> ดีใจ พ่อควาน ม่วง ลงมานี่ก่อน เดี๋ยวสักครู่นะคะคุณแม่ค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตจัดผลไม้ก่อนนะคะฝากพังใบเตยด้วยนะคะจากพังใบเตยนะคะลงมาก่อน หนูหายไป4 วันพุ่นเด้คุณแม่จ๋าคุณแม่ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะได้ค่ะคุณแม่ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะฝากปูลูด้วยนะคะคุณแม่ติ๋มจ้านะคะปูลูก็อยู่ข้างๆกันนะคะคุณแม่ค่ะเงียบมากๆเลยนะคะผลไม้ไม่ขยับเลยนะคะ ฝากปูลูอีกสักเชือกด้วยนะคะฝากน้องมีน่าด้วยนะคะ
Ini ผลไม้เร็ว
เดี๋ยวหนูทำก่อน <laughs> อันนี้มี6แล้วหนูไม่ได้จัดผลไม้ไว้เยอะนะคะแม่ติ๋มค่ะเพราะว่าราชันขายผลไม้ไม่ค่อยได้เลย <laughs> เหลือ6มันเหลือ18ตะกร้านะคะพ่อควานเอ้ยอะไรนะ เดี๋ยวทำผลไม้ ก่อนนะคะ
ทำผลไม้ก่อน
ไอ้เอาไปทำครบ <laughs> เดี๋ยวนะ
นี่เดี๋ยวใจนึง นี่นะ
เดี๋ยวนะ จะเอาไปพวกเดี๋ยว
ไอ้ละนี่
นับมีอยู่
ไอ้ละนี่ ดูเก้าสิ่งหัว
อยู่แบบนี้ อะไรอาจอย
นี่ตอนไหน
18
นี่เราไปเกาะเราเกาะ
เออ
วิ่ง
มีก็มาให้เราดู
นี่นะ
กลายเป็นขวดเหรอ เสียงผ่าแบบรุนแรงปะ
นี่ แล้วมาวิ่งอย่างนี้
จีดา
นี่
ไอจีดาไอจีเจียมยุ่งกับบื้นไก่นับตอนคุณแม่ยุ่งแล้วเดี๋ยวให้วัวซักต้นกับตาไปพัวไง เดี๋ยวหนูหั่นกล้องให้ก่อน
ไม่ใช่
เอาไปป้อนลูกก่อนค่ะ เดี๋ยวหนูเอาตะกร้าตะกร้าก็มีแบบ เพรียงพรอ
หนึ่ง สอง
นับให้คุณแม่ฟังด้วยนะคะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ได้เลย
เจ็ดหรอ
เจ็ดแล้ว
แปด เก้า 10นะครับ
เอาตะกร้าลงมาด้วยค่ะ
10ตะกร้านะครับ
10ตะกร้าไปแล้วนะคะเหลืออีก8ตะกร้านะคะคุณแม่ค่ะ เหลืออีก8นะคะ
ยาวออก
ราชันกับย่างวนนะคะ
เป็น
ไม่ใช่แล้วเด้อ โอ้เดี๋ยวอ่านว่าไหม
แตงโมไปแล้ว แตงโมไปแล้ว
นี่เดี๋ยวไป คุณวางคนละนี่1 2 3 4 5 6 7 8นะ เดี๋ยวพอดี โอ้ย
อ๋อ
เขาผ่าแบบนี้บอก หรือจะ1 2 3 3เทลงไปเลย
5เป็น4ป่ะ
อุ้ย เฮียตะกร้าเฮียเดี๋ยวฉันจะไปอ่านคอมเมนต์ก่อน จะเอาขึ้น
ไปวะไปวะ
ไปเลยค่ะเอาขึ้นโต๊ะนะคะพอควาน
ตู้
<laughs> สวัสดีค่ะพี่มงคลพี่มงคลได้ปิดร้านแล้วพี่มงคล คุณแม่ติ๋มมา ดีใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะพังใบเตยอยู่ข้างๆกันเด้อแม่ๆพังปูลูเพิ่นว่า <laughs> พลายปูลูนะคะ ฝากเมตตา น้องด้วยนะคะ นับให้คุณแม่เลยค่ะ
หมดเลย
หมดหรือยัง ยังใช่ไหม ขออนุญาตซูมนะคะแม่ กราบขอบพระคุณคุณแม่ติ๋มมากๆนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่มากๆเลยนะคะ หืม เขายังกินไม่หมด กำลังเชื่อมต่อ เอ้าทำไมว่ากำลังเชื่อมต่ออย่าหลุดนะ คุณออฟไลน์อยู่อะไรอ่ะ มันหลุดเหรอ <laughs> ขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะแม่ติ๋มจ๋ากราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะไลฟ์หนูหลุดหรือเปล่ายังอยู่อยู่นะคะเหลืออีก8เด้อคุณแม่ค่ะเหลืออีก8ตะกร้านะคะ แต่ว่าน้องยังกินไม่หมดพ่อควานก็เลยยังไม่เอามายังไม่เอาตะกร้ามาใส่นะคะ นี่ยังเหลืออีก8นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะแม่ติ๋มจ๋า เดี๋ยวให้น้องทานก่อนนะคะ <laughs> ยังไม่หมดผลไม้ยังไม่หมดนะคะ ไม่ใช่ยังป้อนน้องไม่หมดนะเหลืออีก8ตะกร้า ใส่ตะกร้านี้ไปเทให้เลยก็ได้ตัว หรือใส่ว่าเดี๋ยวคุณแม่ท่านจะได้ไปช่องอื่นต่อเผื่อคุณแม่ท่านจะไปช่องอื่น ไปนับใส่เลย กับเผื่อเดี๋ยวคุณแม่เขาจะไปช่องอื่น
หนึ่งนะครับ สอง
2นะคะ คุณแม่ อันนี้
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ
8นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะแม่ติ๋มจ๋า8ตะกร้าสุด <laughs> 8ตะกร้าที่เหลือสุดท้ายนะคะแล้วเอาไปเทให้น้องเลยนะคะ เมื่อกี้พ่อควานก็ยังยืนรอน้องไม่ใช่หรอก <laughs> ก็จะรอตะกร้าตรงนู้นนะหนูก็เลยว่าจะรอตะกร้าทำไมเนาะ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะ สุดหล่อได้ทานแล้ว ดีใจวันนี้ดีใจได้ปิดร้านกับเขาแล้วนะคะ หลังจากที่แบบว่าเงียบมากๆเลย เดี๋ยวหนูซูม อันนี้หนูขออนุญาตซูมนะคะ เดี๋ยวรอเขากินก่อนเด้อแม่ๆรอราชันกิน